สวัสดีครับคุณสกูตาลตัดตาลตัด
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับคุณลูกครับ
เห็นรถไหมเนี่ย
วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ครับ
ฮะ
วันศุกร์
แปลกๆตัวป๋าขอดูหน่อย
วันศุกร์
เฮ้ย
วันศุกร์ <laughs> เอ๊ได้เสื้อมาใหม่หรือเปล่า เสื้อสีน้ำเงิน เรามาอยู่กันที่แมป
แป๊บขอดูหน่อย
Brookhaven นะครับ
หน้าป๋าเปลี่ยนไป
เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
ป๋าป๋าขึ้นเก้าอี้ข้างหลังรถหนูเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ได้ข่าวว่า <laughs> เอาเก้าอี้ <laughs> หัวนั่งกันอย่างนี้เลยนะ
มันนั่งได้คนเดียวอ่ะ
โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ เอาก็เอา
ใช่เพราะว่าหนูเคยเห็นใน YouTube
ตอนนี้เอามีตัวอะไรวิ่งมาด้วยเนี่ย ตอนนี้คุณลูกจะพาไปไหนครับ ได้ข่าวว่าแมป Brookhaven นี่อัปเดตใหม่แล้วนะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วโอ้โหแรงมากแรง แป๊บ
นี่รถอะไรอะครับ รถตัดหญ้าหรือเปล่าเนี่ย
โกคาร์ท
อ๋อ รถโกคาร์ท จะพาไปไหนครับพี่
แป๊บขอเปลี่ยนล้อก่อน
อือหือ option เยอะจริงๆนะครับ คุณลูกครับ
ป๋าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูพาเซตไป
พาแซดเลยเหรอ ลงน้ำก็ได้ เอ้ย จมน้ำพี่ เอ้ย ใจเย็นพี่
รถมันแรงไง
อือหือ ลงมาวิ่งในทะเลก็ได้เหรอครับ
ป๋าลง
ถึงแล้วเหรอครับเอาไวจัง
ป๋าตามมา ป๋าตามมา ตามมา
เดี๋ยวก่อนอะไรแถบอะไรขึ้นฝั่งขวามือเต็มไปหมดเลย เอาออกไงอะ
เดี๋ยวมันหายไปเอง
เอาเหรอ
ตามมา
พาไปไหนครับ
ตามมาเร็วสิ
ขึ้นอันนี้เหรอ
ไม่ใช่มาทางนี้
อ่า
ตามมาขึ้นสีน้ำตาลมาเลย
เอ้ย ไม่ขึ้นไวจังอะเอาบันไดเลื่อนเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห เพิ่งรู้
นี่คือสไลเดอร์ใหม่
โอเค ขึ้นภูเขามาแล้วครับ
ป๋าจะเอาสีไหน
มีให้เลือกด้วยเหรอเนี่ย
ป๋าจะเอาสีไหน
เนี่ยเนี่ยที่มันขึ้นอยู่คืออะไรครับ ป่าไม้เหรอ
ไปสามสองไป
เอ้ย เฮ้ย ลงผิดช่องอ่ะ <laughs> พวก
หนูไปแล้ว
เฮ้ยเอ้ย หมุนติ้วเลย <laughs> อะไรเนี่ย
ทางไหนก็ได้
โอ้ย หัวกระแทก หัวกระแทก โอ้ย โอ้ย จมน้ำเลยอ่ะ
มันสนุกมากเลยนะ
เอ้ย สนุกมากเลยเหรอ
ป๋าแป๊บนึง
เฮ้ย ป๋าหน้าจมน้ำเลยเมื่อกี้มันจะตายไหมเนี่ย
ป๋าแป๊บนึง หนูขอเอาของมาก่อนป๋าเราจะอยู่กันที่นี่นะ
เฮ้ย หนูขวามือป๋าเนี่ยเอาออกไปได้เนี่ยมันเกะกะ
เดี๋ยวมันหายไปเอง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นบันไดเลื่อนมาอัตโนมัติครับ หายไปเองนี่มันจะหายตอนไหนเนี่ย
เอาเราด้วยดิ
ขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวรออยู่ด้านบน เอ้ย เห็นบอกว่ามีหลายสี เดี๋ยวดูครับ อันอื่นเป็นไง เอา เอาสีแดงก่อนครับ สีแดง
ไป
หนูเอาบาสีแดง
ไปไปแล้วไปแล้วดิ
อันนี้เหรอ ไปครับ อู้
โอ
พุ่งเห้ลา พุ่งเหลา
ย
พุ่งเหลา โอ้โห
โอ้
จมน้ำอีกแล้วครับ แล้วมันมีตายไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห อะไรแดงๆน่ะ ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ เฮ้ย สนุกครับ โอ้โห แบบ Brookhaven อัปโหลดใหม่ เอย อัปเดตใหม่ครับ
อุ้ยตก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 
ตกอะไร
เมื่อกี้ลื่น
นี่เอาเก้าอี้อะไรมานั่งด้วยเนี่ย
ไปแล้วนะ ลื่นลื่นลื่น
เฮ้ย หนูก็เอาเก้าอี้อะไรมานั่งสไลด์ด้วยเนี่ย
ไม่
ตัวกระโดดสไลด์
ขอล็อกก่อน ตาเรา
สีเหลือง สีเหลือง กดสีเหลืองให้หน่อยครับกดกดไง
สีเหลืองไป
เฮ้ยสีเหลืองไปครับ
หนูไปแล้วโอ้โหหัวทิ่มหัวทิ่ม
อู้ป่าป่าป่า
หัวทิ่ม
เฮ้ยป่าติดอะติดไอ้ลงแล้วลงแล้วโอ้หมุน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 ตีลังกาชนโอ้กระเด็น
อุ้ย โอ้ ยอุ้ยกระเด็นเลย
<laughs> คือมานั่งสมาธิข้างบ่อน้ำ
มาไปดิ
<laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหรุนแรงมากเลยถ้าเป็นของจริงนี่หัวแตกคอหักไปแล้วนะครับ
ไปหรือว่านี่
ฮะเห็นอยู่กระโดดเมื่อกี้
นี่ไง ปลาเอาสีอะไรต่อ
เฮ้ยเฮ้ยสนุกสนุกสนุก
เอาสีอะไรต่อ
สีอันกลางอันเขียวไปยังอันเขียวไปแล้วนะ เนี่ยสีต่อไปเนี่ยครับ
สีต่อไป หลบสิ หลบสิ
อ่าหลบ
แบบสีต่อไปมันก็เป็นธรรมดา
ต่อไปอีกอันหนึ่งอะม่วงม่วงม่วง
นี่ไปอันนี้ไป
ไป
ม่วงสนุกมากอุ้ย
โอ้ยกระเด็นอุ้ยลอย
กระเด็นอุ้ย
<laughs> ตกบนถนน
อุ้ย
โอ้ ดูท่า
ป้าอยู่ไหน
ดูท่าดิดูท่านอนดิโอ้โหหมดกันเลย
ป้า
โอ้ยังนอนยิ้มอีกเหรอป่าเนี่ยโอ้ชีวิต
ป้าเมื่อกี้หนูกระเด็นไปตรงบ้านอะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมซูมได้ไกลขนาดเนี้ย เอากระโดด
ไป
ใหม่ๆครับ
ปรากฏวิ่งดิ
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
กดวิ่ง
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดวิ่งไปใหม่ครับโอ้โหสับกันไหลใหญ่เลยครับ สับกันไหลเลย
โอ้ย
แล้วมานั่งรถกันนะครับ
บ้าไปอย่าดิโอ
เยอะโอ้โหอะไรอะไรเนี่ยเจอเก้าอี้ก็จะนั่งเจอรถก็จะขับ กระโดดข้ามปุ๊บปุ๊บไป
ไป
วิ่งอู้เอ้กดวิ่งเลยวิ่งสไลเดอร์เร็วเลย โอ้โหหนูวิ่งแซงเฉย
เอาสีอะไรต่อ
สาววิ่งมาตั้งนาน
สีต่อไปใช่ไหม
อันสุดท้ายละสีน้ำตาลนะครับ
ไป อุ้ย
ไอ้นี่มันสีม่วงเอ้ยเฮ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 ้ยลอยโอ้
โหดเกิน
ติดอยู่บนเนี้ยทำไงอะลง เออแปง โอ้ลงไปนั่งสมาธิอีกแล้ว
ปาไปอยู่บนนั้นได้ไง
ไม่มันมันสไลด์แล้วมันขึ้นไปเองอะ ไปใหม่ลองใหม่ดิอันนี้ข้องใจข้องใจ ข้องใจสีม่วงเนี่ย
ไป
ข้องใจสีม่วงครับเดี๋ยวนะไอเดี๋ยวไปแล้วเหรอ
อืม
ไม่รอเลย ป่ารออยู่บนมาใหม่อีกรอบได้ไหม เฮ้ยวิวมองลงไปข้างล่างนั่นคือทะเลสาบน้อยๆเหรอนะ
บาแป๊บนึงดิ รออยู่ข้างบนก่อนแป๊บนึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวสไลด์ไปพร้อมกันเลยนะ มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวรอ ตัวน้อยแป๊บหนึ่งครับ
ไปไปสามสองหนึ่งไป
<laughs> นอนหลังนั้นก็ วู
อุ้ยออกป๋าป๋า
ตูมอู้ปากกันเนี่ย
เฮ้ยป๋าป๋าแป๊บนึง
ปาอะไรอ่ะปาหน้าขมำอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูพาไปที่ใดที่หนึ่ง
ที่ไหนครับ
หนูกระเด็นมายันนี่เลยดูดิ
โอ้โห
แง่หนูปะเนี่ย
มาจมอยู่ที่ทะเลสาบนี่เอง
เมื่อกี้หนูกระเด็นออกสไลเดอร์
โอ้โหเอาสไลเดอร์เหรอ
ปาขับเรือเล่นกัน
ไปไปไป เราหมดไอ้นี่แล้วใช่ไหมไม่มีไม่มีสไลเดอร์แล้วใช่ไหม อุ๊ยจมน้ำทำไงไปด้วยครับไปด้วยพี่โอเค พอลูกพายเรือ
ป้าหนูจะไปนอนบนเรือนี้นะ
หูมีเรือยอชต์ด้วยอ่ะเนี่ยกระโดดขึ้นได้เลยไหมครับ
ไปฮึบอุ้ย
ว่ายน้ำไปปีนบันได เฮ้ย จมใต้เรือ เฮ้ย หัว หัว เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เอาไงอะปีนนะปีนนะ
ป๋าขุดกระโดดดิ
เอ้ย
ขุดกระโดดแล้วก็ปีนบันไดอ่ะ
ทำให้หน่อยดิ
อืม ดู มาตรงนี้
อ่า โอเคครับ โอ้โห ได้ขึ้นเรือยอชต์แล้วครับ
ทำไมตัวมันเหมือนกันป๋ามานี่
ไม่แน่ ไม่แน่ใจอะผมอะมันอัปเดตใหม่หรือเปล่า
ป๋า มาทางนี้ ตรงนี้รูนี้ลงไปเลย
ถือว่าใส่เสื้อเหมือน ใส่เสื้อคู่แล้วกันวันนี้นะครับ
ป๋าลงไปในรูนี้เลย มาเดี๋ยวทำให้ มา
เข้ามาแล้วนี่ไงเข้ามา
มาเดี๋ยวทำให้ไง
ถือว่าใส่เสื้อคู่ก็แล้วกันครับ
นี่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะมองเห็นยาก
อ๋อ แล้วก็ทำไงต่อ
ดูดิ นี่คือบ้านของเรา ใต้เรือ
เอาเหรอ
จอ
ไม่มีใครเข้ามาอยู่กับเราเลยเหรอ
จอ
เตียงสองชั้นเหรอเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้เยี่ยมเลยครับ มีไมโครเวฟ มีพิซซ่าด้วยเหรอเนี่ย กิน กินได้ไหมหยิบกินได้ไหม
ไม่ได้
เราใช้มุมมองอื่นได้ไหมเนี่ย เออ เนี่ย มุมมองนี้ มุมมองนี้ หยิบพิซซ่ากินได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย หัวโผล่ เฮ้ย หัวโผล่มาชั้นบนนี่ หัวโผล่ชั้นบนเลยมองขึ้นไปข้างบนได้ เราไปทำอย่างอื่นกันเถอะ ออกจาก
ป๋า
ออกจากที่นี่กันเถอะ
นี่ป๋า หนูให้
อะไรอ่ะ
ป๋าปีนบันไดเลย
มีบันได
ปีนมาอีก
โอเค มาละ มาละ ออกจากบ้านนี้กันเถอะปะ
ไม่ป๋าไม่ใช่
นี่ไงออกมาแล้วมาที่สระน้ำแล้วลูก
นี่คือเรือ
อ๋อ เราอยู่บนเรือใช่
ป๋านี่ทางนี้บนบนนี้
อ๋อ ขึ้นไปปีนชมวิว เออ
นี่
ขึ้นไปปีนชมวิวบนบนหลังคา
บนนี้ตรงนี้ตรงนี้
บนหลังคา ไปยืนชมวิวครับ
ดูดิ โอ้
หรูหราหมาเห่า เอ้ย โทษ หรูหรา หรูหราเลยครับ หรูหราเลยทีเดียว อ๋อ ไปนั่งพักก่อน หนูไปไหนแล้วอ่ะ ขอนั่งพักก่อนนะ
นี่ไง
โอเคครับ วันนี้เราก็
ยัง
ยัง <laughs> ไปไหนต่อ เอ้ย
มาตามมา
ลงจากเรือกันเถอะไปที่อื่นกันเถอะ
นี่ ไป
โอเค
ตามมา ไปว่ายน้ำไป
ไม่เรือที่เราจอดไว้เมื่อกี้ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
ไปว่ายขึ้นฝั่งกันเถอะ
ไปไปทางนี้ดิ ตามมา
ไปทางไหนไม่ถูกแล้วเนี่ย นี่นี่นี่มาที่มันนอนมานั่งอยู่ชายทะเลตรงนี้ดีกว่า มีมี
ไปแป๊บนึงดิ
มีเก้าอี้ให้นั่ง มีเสื่อ
ไปแป๊บนึงป๋ารออยู่ตรงนั้นก่อนนะ
อ่ารออยู่ที่เสื่อ
ป๋านั่งก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวหนูขับรถไป
เราจะออกท่าทางยังไงเนี่ย <laughs> เอารถออกมา
ป๋าอย่าดิ
เอารถออกมาขับที่เกาะชายชายหาดเนี่ยครับ
ป๋าอย่าดิ
โอเคครับ
ยัง
สำหรับสำหรับแบบนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยัง ยัง ยังยัง